แล้วเราก็มาถึงวันประกาศผลรางวัลกันแล้ว
เอ้ย
ยังไง
พูดไปเมื่อกี้นัดฟังไม่รู้เรื่อง
อันนี้อันนี้ช่วยดูหน่อยว่าเขาเกลียดผมหรือเปล่าช่วยพิมพ์บอกหน่อยว่าแบบ
ก็จากเจ็ดร้อยกว่ารูปเจ็ดร้อยกว่ารูปที่ generate มาคือเราใส่ชุดคำสั่งประมาณหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบคำสั่ง
อ๋อขอดูได้ไหม
ไม่ได้ save ไว้ไม่ได้
เฮ้ย
ต่อไปใครแซก
รู้เลย
อันนี้แซกส่งผิดภาพเปล่าผิดภาพหรือเปล่า ก็ก็ตัดสินที่ภาพนี้เลยนะก็รู้สึกว่าภาพนี้มันมันสมบูรณ์ในหลายอย่างอะไรเงี้ย
อ่าแล้วเราก็มาถึงวันประกาศผลรางวัลกันแล้ว
เอ้ย เก่งมากทุกคนนี่บัตรรางวัลชนะเลิศมาแล้วนะรางวัลชนะเลิศ
เป็นรางวัลของผู้ชนะวันนี้ไปก็คือบัตรลงเล
สองสองรางวัล
อันนี้มันมีเอ
สองใบก็คือไปที่งานอ่ะแล้วยื่นอันนี้เขาได้เลยนะ
ไม่ใช่
ยื่นไปยังไงโอ้ยื่นไปได้เลย
สองรางวัลเหรอ
ไม่หนึ่งรางวัลสองใบ
เออหนึ่งรางวัลสองใบพี่ตัดสินเองนะมันจริงๆอย่าจะกดอย่าเกลียดกันคนนี้ไม่ได้
โกรธอยู่แล้ว
ก็ลองดู
ก็
ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียว
อ่า
อ่า
ให้แต่ละคนขึ้นมาอธิบายภาพของตัวเองว่าต้องการจะสื่อถึงอะไร และมี concept ยังไงในการที่แบบว่า key รูปนี้ออกมาอ่า แนะนำตัวเองก่อนดิสวัสดีครับผมเด็กชายสุรศักดิ์
สวัสดีครับผมเด็กชายสุรศักดิ์มา
ชื่อเล่นชื่อนัท
โอเคครับก็อันนี้ผมอธิบายก่อนว่ามันคือ concept อะไรคือตอนนี้คือผมผมใช้โปรแกรม Blink Blink อ่า Image ก็คืออันเนี้ยมันเป็น concept ที่ว่าเป็นนางนพมาศที่แบบว่าเป็นพระแม่คงคาจำแลงลงมา ออกมาเป็นธีมแบบ ghost หน่อยอะไรเงี้ยสังเกตสีหน้าก็จะแบบมีความเกรี้ยวโกรธในที่แบบว่าแบบมาลอยกระทงแล้วก็แบบมีขยะอยู่เต็มแม่น้ำอะไรเงี้ยผมจริงๆอะผม generate หลายรูปมากเลยแต่ว่าแบบมันมีรูปเนี้ยที่มันแบบว่า มัน success กับ prompt prompt ที่ที่แบบว่า เราเราเราใส่ลงไปอะไรเงี้ย
ใส่อะไรบ้างอันนี้นัดใส่อะไรบ้าง
อ่ะนี้ ตีเป็น prompt
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
ใช่ผมลองใส่ภาษาอังกฤษดูจริงๆมันมันคำไทยก็ได้แต่ว่าคำไทยอะบางอันมันมันไม่ได้จริงมันจะไม่ขึ้น
อ๋อ อืมแต่โดยรวมภาพ สวยมากเลยนะภาพนี้คือสวยมากนะ mood and tone อะไรอย่างเงี้ย
คอนเซ็ปต์ดีนะ
คือถ้าเกิดเป็นคนทำก็คือเก่งมากนะเพราะเขาต้องไล่แสงไล่อะไรอย่างเงี้ยแต่หักหักคะแนนตรงกระทงเหมือนกันแต่กระทงอย่างที่บอกไปมันยากจริงสำหรับภาษาอังกฤษหรือว่า เอ ไอ ที่มันจะเข้าใจอะนะ
จบการ present ครับ
เก่งมาก
คนต่อไป
อันนี้ก็ generate ได้ไม่ถึงสิบครั้งแน่นอนเพราะว่าต้องเสียตังค์เลยไม่
อ่าเฮ้ย
ไม่มาว่ะ
ปัจจุบันเครดิตคุณหมด
คัดเอาใหม่
ไม่ต้องคัดเลยเห็นเลยชัด
จริงๆมันก็คือว่าเราเลือกจากโปรแกรมที่เราใช้ก่อนคือใช้ตัวอลิสาที่เคยพูดไปตอนแรกว่ามันเป็น
โปรแกรม
แชทบอทของไทยซึ่งมันสามารถ generate ภาพได้ตอนแรกคือวางคอนเซ็ปต์ไว้ว่าจะเป็นภาพวาด ก็เลยเขียนไปว่า I I N G ภาพวาดนางนพมาศเต็มตัวถือกระทงทำไมถึงใช้ภาษาไทยเพราะว่า ไอตัวนี้อย่างที่บอกไปมันเป็นแชทบอทของคนไทยก็เลยลองใช้ภาษาไทยดูซึ่งมันออกมาได้สมบูรณ์มากๆตอนแรกเขียนไปว่าเป็นภาพวาดมันออกมาทั้งหมดสี่รูปซึ่งทั้งสามรูปแบบเป็นภาพวาดหมดเลยแต่อีรูปเนี้ยมันดูสมจริงที่สุดก็เลยเลือกรูปนี้มาใช้
ก็คือ generate ครั้งหนึ่งออกมาเป็นรูปนี้เลยไม่ใช่ค่อยๆ
ใช่เป็นอย่างนี้เลยแล้วมันค่อนข้างที่ตรงความต้องการมากๆคือนางนพมาศและถือกระทงแบบกระทงแบบชัดเจนมากก็เลยเอารูปนี้มาส่งเข้าประกวดครับ
แต่มันก็ฉลาดนะถ้าไอ้ปอไม่ป้อนคำสั่งว่าตอนกี่โมงแล้วมันทำมาให้เป็นแบบโพเพอย่างนี้ก็คือแบบสวยมากนะโอเค
ประมาณนี้
อ่านนี้ของใครเนี่ยเพิ่ม
ของเพิ่มครับ
อ่า
ก็เอ่อคอนเซ็ปต์ที่ที่ gen เป็นภาพนี้ออกมาครับคือทีแรกก็พยายามตีความว่าแบบเอ้ยเราจะไปลอยกระทงที่ไหนได้บ้างนอกจากแบบเป็นพวกเอ่อแม่น้ำหรือว่าตามบึงตามคลองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเอ่อลองให้แบบเหมือนมีความเป็นแบบมีไซไฟเข้ามานิดๆท่ามกลางแบบความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนที่ gen อ้อใช้ใช้โปรแกรม gen เอ่อเหมือนของนัทก็คือตัว Bing ครับก็ เหมือนโคมลอยอ่ะโคมลอยแบบว่าอยู่แบบว่าอยู่บนท้องฟ้าด้วยแล้วก็แบบเหมือนแบบเหมือนมีสัตว์ในตำนานอะไรอย่างเงี้ยล่องลอยอยู่แบบ
คืออ๋อก็นึกว่ามันมาเองอันนี้คือเราพร้อมไป
ใช่
พิมพ์ไทยหรือพิมพ์อังกฤษอะไร
พิมพ์อังกฤษครับ
พิมพ์ว่าอะไรสัตว์ไอสัตว์ในตำนานมัน
แต่แบบ Legend
อ๋อ
Creator อะไรอย่างเงี้ย พูดไปเมื่อกี้นัดฟังไม่รู้เรื่องพูดไปเมื่อกี้นัดฟังไม่รู้เรื่อง
อันนี้อันนี้ช่วยดูหน่อยว่าเขาเกลียดผมหรือเปล่า ช่วยพิมพ์บอกหน่อยว่าแบบมันคือแบบการหยอกล้อกันหรือเขาเกลียดจริงๆอะไรอยากรู้อยากรู้
ชอบชอบ แฟนตาซีดี
เมื่อกี้ล้อเล่นนะเมื่อกี้ล้อเล่นนะ
โอเคล้อเล่นเขาบอกล้อเล่นนะแต่ช่วยดูหน่อยว่ามันจริงใช่ไหม
อันนี้คือจะเรียกทัวร์ไปลงปื้มใช่ไหมคุณจะเรียกทัวร์ตัวเองเหรอ
โอเคครับต่อไป
คนต่อไปของใคร อันนี้เป็นโปรแกรมอื่นแล้ว เอส ดี นี่ใช่ไหม
Stable อุ้ย
Stable Stable Diffusion เออ
ก็จากเจ็ดร้อยกว่ารูป เจ็ดร้อยกว่ารูปที่ generate มาคือเราใส่ชุดคำสั่งประมาณ หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบคำสั่ง
อ๋อขอดูได้ไหม
ไม่ได้ save ไว้ ไม่ได้
เฮ้ย
มันก็เลยได้เป็นรูปนี้มาแล้วก็ใส่แค่เป็นชุดคำสั่งว่าแบบอยากได้ผู้หญิงไทย ลอยกระทงใส่ชุดไทย
อืมแค่นั้นเองเหรอ
แค่นี้เอง แล้วมันก็ออกมาเป็นรูปนี้เลย
แต่สังเกตดีๆคือไอ้คนตรงสองคนนั้นมันคือเหี้ยอะไรนะผีปะเนี่ยชัตเตอร์ติดวิญญาณปะเนี่ย
ผีกันนะโค้ดโค้ดปะ
คุณเห็นใครผมเห็น แต่เว็บนี้มันก็จะดีอย่างหนึ่งคือถ้าเราอยากได้รูป แบบไหนอ่ะมันจะมีให้เลือกเลยว่า
สไตล์ใช่ไหมเป็นสไตล์
เป็น cinematic หรือว่าเป็น ทรี ดี เป็นการ์ตูนเป็น comic อะไรมีให้เลือกหมดเลย
อันนี้รายละเอียดหน้าสวยนะถือว่าแบบดีนะ
เขาชื่อนุสลาครับ
ชื่อ
เขาชื่อนุสลา
ชื่อเล่นชื่อเล่น
นิด
ที่ชื่อนกอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่ครับชื่อน้อย
อ๋อน้อย
น้อยแม่กู
บอกเป็นชื่อนี้
เออชื่อ
นี้นะ ไม่กู generate หลายที
อ่าโอเค
ประมาณนี้ครับ
ภาพมันแคบไปหน่อย ของสา
โอ้ย
ก็ชอบนะ อันนี้จาก ChatGPT หรือเปล่าเดาเอา
ไม่ไม่จากจาก Bing ค่ะ
อ๋อจาก Bing เหมือนกัน
คอนเซ็ปต์ของสาก็คือแบบอยากได้ในยุคแบบยุค cyberpunk ซึ่งยุค cyberpunk มันคือแบบโลกที่มีแต่เทคโนโลยีแต่ว่าชีวิตแบบบัดซบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นก็เลยได้เป็นอันนี้มาก็คือ feel ว่าแบบวัฒนธรรมต่อให้มีมายาวนานถ้าเราปฏิบัติตามแต่ไม่ได้ปรับมันอะมันก็กลายเป็นแบบทำลายโลกอยู่ดี
อืม
สวยมากอย่างกับเอฟยู
ไม่แล้วอย่างอย่าง
แต่เมื่อกี้ถ้าย้อนภาพไปนะโอ้ต้อง present หน้าห้องเลยเหรอโอ้โห present หน้าห้องเลยเหรอ
พี่เกียร์มายืนพูดอ่ะ
แล้วตัวผู้หญิงนี่คือคำสั่งไปว่าอะไรอ่ะให้มันออกมาเป็นนางงามเหรอ
ผู้หญิงผู้หญิงสวยแล้วก็นางนพมาศยืนถือกระทงแล้วก็อะไรนะคะยุค cyberpunk อะไร
อ๋อแต่นี่มัน look แบบนางงามมากเลยนะแต่มัน generate เอง
ใช่
แล้วปลาปลาตายนี่คือได้บอก
ปลาตายเราบอกมันบอกมันว่าให้มีแบบยืนบนพื้นที่มีปลาตายอะไร
อ๋อเราบอกเลยว่าปลาตายเลย กระทงก็ดูเป็นไอ้นี่ดีนะดูล้ำๆนะแต่ดูรู้ว่าเป็นกระทงนะอันเนี้ย
โอเคก็ประมาณนี้ค่ะ
คำตอบเลิศมาก
ไปไหนแซก
โอ้รู้เลย
อันนี้แซกส่งผิดภาพป่ะผิดภาพหรือเปล่า
ต้องการนพมาศถือกระทง
ไม่ได้ถือนี่
ก็ไม่ได้ถือแต่ว่าอยากแหวกไงนางนพมาศเยอะก็จะแบบเป็นนายนพมาศ
อ่าหล่อกล้ามแน่น
ใช่
หน้าตาดีมากนะ
ใช่ตอนแรกก็ gen ไปว่าเป็นชายเอเชียผิวสีน้ำผึ้งผมเข้มหน่อยไม่รู้ว่าจะได้ได้เรียวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนแรกมัน gen ออกมา มันไม่มีบรรยากาศมันมีแค่ตัวแบบอย่างเดียว หนูก็เลยบอก gen เพิ่มหน่อยว่าให้บรรยากาศแบบเป็นงานวัด เป็นงานวัดวันลอยกระทงก็เลยแบบมีผู้คนขึ้นมาเรื่อยๆ มีลอยมีกระทงมีเรือออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็โอเค แต่ว่ากระทงก็เห็นอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการลอยกระทงอันนี้คือภาพค่อนข้างแบบดูสมจริงอ่ะ
โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะคุณพี่ค่ะ
รูปต่อไปครับ
มาแล้วพี่โต้มาแล้ว
ตามนี้ก็ชอบ
อะไรเนี่ย
ก็ของโต้นะครับ ก็คือตอนที่พิมพ์ prompt ไปเนี่ยอ๋อโต้ใช้โปรแกรม Leonardo เอ ไอ
อ๋อ
Leonardo
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็มันจะมีให้เลือกเป็น photo real real reality
realist เฉยๆไหม
เดี๋ยวนี้
กับภาพแบบว่าเหมือนกับเป็น เอ ไอ สร้างเหมือนการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนกัน ผมก็เลยเลือกเป็นแบบ photo เพราะว่าด้วยความเป็นช่างภาพอยากให้ภาพมันมีความแบบเหมือนของจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ prompt ที่ใส่ไปจะเป็นแบบ portrait girl อยู่ในเทศกาลลอยกระทงไทย festival อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าให้มีกระทง on water อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้มีความแบบเป็นโกนิดนึงมีความแบบทองเหมือนแบบ
ใส่สีทอง
เหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราบอกไปเลยว่าขอมีสีทองไม่ต้องบอกว่ามันมีไฟส้มหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมบอกไปว่าให้มันเป็นเทศกาลวัฒนธรรมอ่ะมันก็ดีครับแต่ว่ามันก็ควรจะปรับไปตามยุคตามสมัยที่แบบว่าไม่ทำลายแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับนางนพมาศผมก็เลยจะหน้าเศร้าๆหน่อยเหมือนกับถือกระทงที่เหมือนขยะอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ในแม่น้ำประมาณนี้ครับ
เก่งมากไม่คิดว่าโต้เก่งขนาดนี้เลยนะ
โชว์แหวนโชว์แหวนแหวนมั่นทำไม
อ่าของโจอี้
มีรถนี่รู้เลย
คอนเซ็ปต์ของผมก็คืออยากได้ลอยกระทงที่เป็นออกสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยแล้วก็แนวรถซิ่ง
อืม
ผมอยากได้แบบผู้หญิงที่มีความน่ารักเหมือนคนญี่ปุ่น
อืม
ผมก็เลยใส่ไปสาวไทยเอ่อผมสั้นใส่แว่นสไตล์ญี่ปุ่นใส่ชุดไทยถือกระทงมีรถ เจ ดี เอ็ม
อืม
อ่ามันก็ออกมาเป็นผู้หญิงคนนี้
เจ ดี เอ็ม คืออะไร
เจ ดี เอ็ม คือเอ่อรถรถซิ่งของญี่ปุ่นอ่ะที่มันเป็นรถพวกยุคเก้าสิบ ภาพมัน generate มาแค่นี้
ไปใช้ Photoshop
แล้วก็ใช้พี่โต้ใช้พี่โต้
พี่โต้ด้วยไม่ใช้ Photoshop นะใช้พี่โต้ ไอ้เหี้ยนี่ตัดคะแนนตัดใช้เพื่อนร่วมงาน
วงแล้วก็เติมให้มันลด จี ดี เอ็ม ขึ้นมาสองฝั่งอันนี้ก็ อ่ะก็เติมขึ้นมา
อันนี้เราได้ได้บอกไหมว่าผู้อยากให้ผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่หน้ารถหรือแค่บอกว่าให้มันมีรถออกมา
แต่เราอยากให้แค่มันมีรถเข้ามาในเฟรมไม่เฉยแต่ทีเนี้ยภาพที่ generate generate จนเครดิตหมดเลยพี่มันมีได้แค่นี้
ก็คือ generate จนเครดิตหมดต้องเสียเงิน
ผมก็เติม อันนี้ใช้โปรแกรมอะไรนะ
เอ่อ Bing เอ ไอ
เฮ้ยแต่ Bing เอ ไอ อ่ะมันรีเครดิตทุกวันนะ
เออเออ
ประมาณนี้พี่
เก่งมาก กับคนอย่างมึง เก่งมาก
อ่า
โอ้โห โอ้โห
สวยนะ
เพลิงพระนาง
จริงๆคอนเซปต์อันนี้คือได้มาจาก Hunger Game
อืม
โอ้แกนเนเวอร์ดี
อ่า
ใช่
กูมากับไฟ
กูมากับไฟก็เลยแบบมีไฟเต็มไปหมดกระทงก็มีไฟคือ จริงๆอันเนี้ยผมเริ่มต้นด้วยการที่บอกว่าอยากได้แบบเป็นแบบ movie poster
อืมอืม
movie poster ออกมามันก็เลยแบบ มีภาพพื้นหลังข้างหลังเป็นอย่างนี้คือผม generate ให้แบบเป็นผู้หญิงผมสีแดง
อืม
ผมสีแดงเป็นแบบ Asian girl
โปรแกรมโปรแกรม
ใช้ Bing ครับ อืม Microsoft Bing แล้วก็มีฉากหลังเป็นแบบ
เป็นนครวัดเหรอ อันนี้ดูเป็นนคร
พนมรุ้ง
อ๋อ
ผมเขียนเลยว่าพนมรุ้งเป็นภาษาอังกฤษนะ
อ๋อทับศัพท์เหรอ
ใช่ครับทับศัพท์
มันรู้จักด้วยเหรอ
เออมันรู้จักด้วยเป็นพนมรุ้งแล้วก็แบบถือกระทง ที่มีไฟอยู่ แล้วก็มีพลุอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันบั๊กอย่างหนึ่งคือนิ้วมือ
ใช่ใช่
ใช่ใช่มีแบบนิ้วมือ
ทำอย่างนี้อยู่
เออเขาอาจจะถือแบบไม่เต็มไง
แล้วนี้มันมีพลุด้วยอันนี้คือเราบอกด้วยว่าให้มันมีพลุเหรอ
ใช่ครับบอกให้มีพลุ firework
สวยดีอันนี้คือติดติดแค่ตรงนิ้วจริง
ๆพอดีผมพิมพ์ว่า นางพม่านิ้วพิการ
อย่างนี้เอง
ตรงนะออกมาตรงนะ
อย่างนี้นี่เอง โอ้เข้าใจได้เข้าใจได้
โอเคนะขอบคุณครับ
สวยอยู่นะ รายละเอียดหน้าแบบอย่างกับคนจริงๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูต่อไปนะครับผมป้า โอ้โห
ตอนแรกอ่ะคือเหมียวอ่ะอยากพยายามเอาเจ้าหญิงของดิสนีย์อ่ะ
อันนี้ก็โทษทีอันนี้โปรแกรมอะไร
Bing ค่ะ
Bing เหมือนกัน
ใช่คือตอนแรกอะเหมียวคอนเซ็ปต์เหมียวคือเหมียวอยากให้เจ้าหญิงดิสนีย์สักคนหนึ่งอะ
เป็น
เป็นแบบถือกระทงว่าแบบเออถ้าสมมุติว่า อย่าง วันลอยกระทงของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่เดือนพฤศจิกประมาณนี้ใช่ไหมถ้าประเทศอื่นอ่ะมันก็คือหิมะตกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คิดไปถึงว่า Frozen อะไรเงี้ยถ้ามีแบบลอยกระทงมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เลยอยากเห็นว่าอ่าถ้าสมมุติว่าเราไปลอยกระทงได้ที่แบบเมืองหนาวหรือถ้าประเทศไทยไม่มีหิมะตก แล้วเราก็ต้องจัดงานลอยกระทงอยู่จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะเป็นออกมาเป็นภาพนี้ตอนป้อนข้อมูลก็คือพิมพ์แค่ว่าแบบผู้หญิงใส่ชุดไทย สวมมงกุฎผมขาวผมยาวสีขาวอะไรเงี้ยแล้วก็ถือกระทงคือตอนแรกมันไม่เข้าใจคำว่ากระทงมันต้องพิมพ์เป็นกระทงแบบทับศัพท์ถ้าเป็นกระทงแบบเหมือนแบบที่แปลมา
มันแปลได้ด้วยเหรอมันต้อง
มันจะมีอะไรวะไทยอะไรนะ
อ่ามันมันแปลเป็นเหมือนโคมไฟ
อ่าใช่แล้วมันจะถือโคมไฟมา ใช่ใช่ก็เลยต้องพิมพ์ทับศัพท์ว่าเป็นกระทงของไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขียนประมาณว่าพระจันทร์เต็มดวงแค่นี้แล้วมันก็จะมามันก็มาแบบนี้เลย
แต่สวยนะมันดูมันประยุกต์ดีอ่ะ
ผมมาถ้าซูมดูดีๆอ่ะมันจะแบบมันจะเป็นเขาเรียกว่าไงผม
เส้นๆเลยนะ
เป็นเส้นๆเลยอ่ะ นี่มันนุ่มอ้วน อ่าเอ้ย
ผมเป็นร่องเลย
เนี่ยมันสวยมาก
จริง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้ก็ชอบนะอันนี้ภาพมันดูเป็นอะไรดีอะ แอนิเมชันอะ
ดูดิสนีย์
เออภาพมันดูเป็นแอนิเมชันอะนะโทนของมันอะ
อ๋อ
หน่อยอันนี้ใช้โปรแกรมอะไร
ใช้ Freepik
เฮ้ย
อ๋อเออ Freepik มันทำได้
จริงปะเนี่ยอันนี้ต้องแชร์นะต้องแชร์ trick กันหน่อย Freepik ว่าเราไม่เคยรู้เลยว่า Freepik ใช้ได้
แต่ว่าคอนฟรีมันได้ยี่สิบลูกลูกหนึ่งจะเป็นเอ้ยครั้งหนึ่งอ่ะได้สี่ค่ะสี่ลูก
คือพิมพ์ prompt ครั้งแรกแล้วก็เป็นอย่างนี้เลย
เป็นคล้ายๆประมาณนี้แหละแต่
แล้วก็ prompt ไปเรื่อย
ก็เลยลองอีกรอบ
อ๋อ prompt ไปเรื่อย
ตอนแรกไม่มีจระเข้
ใช่ออยอยากได้จระเข้
ทำไมอยากได้จระเข้อ่ะ
อยากได้ชาละวัน ออยบอกเป็นว่า เป็นนางเงือกผมสีแดง ในวันลอยกระทงแล้วก็มีจระเข้
คือไอ้ตรงมือไอ้ตรงมือมันยังมันมันยังมันยังมั่วๆกันอยู่เนาะ
เขียนว่าแอเรียลพิการ
อ๋อ
โอเค ฟิว ฟิวโอ้ยอย่างเงี้ยเข้าใจได้ เข้าใจได้
โอเคเก่งมาก
คนต่อไป
อันนี้ก็ใช้ใช้เป็น Bing เอ ไอ
เออโปรแกรมอันดับหนึ่งของเราเลย
ใช่แต่แต่จะเป็น gen เป็นภาษาไทยบอกมันว่าต้องการแบบเด็กผู้หญิง ใส่แว่น แต่ต้องไม่อยากไม่ได้อยากได้ใส่แว่นเป็นเป็น อาร์ วี อาร์ นะ เป็นแว่นธรรมดานั่นแหละ แต่พอมันเป็นแว่นอันเนี้ยแล้วมีน้ำตาไหลออกมา ผมผมพอมันว่าผู้หญิงใส่ชุดไทยน้ำตาไหลแบบให้ feel mood มันแบบเหงาเหงาอ่ะ
อืม
ใช่
ไม่อันนี้เราคือเราไม่ได้บอกว่าเป็นแว่น วี อาร์
ใช่
แต่มัน gen ออกมาเป็น วี อาร์ ให้
ใช่แต่มันอย่างตัวมันมันมัน gen มาผม gen มาประมาณแปดรูปใช่ไหม
อืม
มันออกมาเป็นแว่น วี อาร์ มาแล้วสองรูปอะ
ก็ตั้งใจจะให้คะแนนตรงนี้
เออฟุก
อันนี้จริงๆยังมีความฟุก แต่ที่จริงอ่ะมันมี gen ที่มาภาพแล้วภาพมันสวยกว่านี้แต่ชอบ mood อารมณ์ภาพมันมากกว่าเลยเรื่องรูปนี้ feel ตรอกหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็น feel น้ำท่วมแล้วมาไอเนี่ยมาลอยช้า แล้วแบบมันก็นึกถึงเรื่องเก่าๆ อันนี้คือ gen เพิ่มจากที่มันได้แว่น วี อาร์ มา
อืม
แล้วเห็นรูปนี้แล้ว gen เพิ่มจากรูปนี้ไปอีก
แล้วไอ้สองคนนั้นคือมันมาเองหรือว่าตั้มเป็นคนพร้อมไป
ผมผมพร้อมเป็นอีกแบบอีกแบบหนึงเป็นพร้อมแบบว่าอาจจะแบบมีคู่รักมาลอยข้างล่าง
แอล จี บี ที คิว เป็น Y L Y เลย
จริงๆอ่ะรูปเนี้ยถ้า present ขายแบบดีๆอ่ะ
ได้
โอ้ชนะไปเลยตอนเหมียวเห็นรูปที่ทำอยู่ใน Photoshop พี่อ่ะเหมียวรู้ป่ะ concept เหมียวมาเหมียวแบบเฮียพี่ตั้มแม่งฉลาดขนาดนั้นเลยว่าที่แบบ
เนี่ยก็
คิด concept นี้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ชนะเลิศเนี่ยถูก
ปุ๊บครับ
ที่จะให้ชนะเลิศนะไอ้เหี้ยจริง
โอเค
เก่งมาก
อ้าวแล้วเครดิตอะเครดิตอะ
ก็ตอนนี้ก็เราก็ present ผลงานกันไปเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็เหลือหน้าที่พี่ใหม่ประกาศรางวัล
บางคนที่ไม่คิดว่าจะทำได้ก็ออกทำได้ออกมาดีมาก ไอ้ภาพที่ทุกคนทำเนี่ย มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ก็ไม่ถึงชั่วโมงไหม
อุ้ยไม่ถึงไม่ถึงสามสิบวิพี่แป๊บเดียว
เออ มันไวมากแล้วมันโอ้โหจะลองไปละไปจ้างคนวาดอะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นวันเป็นอาทิตย์เลยนะ
แล้วมันก็จะมาทีนึงก็มาสี่ลูก
ก็ถือว่าภาพแต่ละคนมันก็ได้ mood and tone ต่างกันนะ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย หลักๆพี่จะตัดสินจากรูปเป็นหลักแล้วกัน อย่างของนัทก็คือแบบได้ mood and tone จริงๆ ก็อย่างที่บอกก็คือติดเรื่องของของแค่กระทงกับไอ้เทียนที่มันดูแล้วมันขัดใจของปอ ก็สวยดี แต่ภาพนี้มันมันคือ basic ของ เอ ไอ แล้วกัน ที่แบบ เอ ไอ ทุกตัวมันน่าจะทำได้ประมาณเนี้ย ของปื้มนี่ก็ก็สวยอยู่เป็นภาพวาดภาพการ์ตูนอะปกการ์ตูนมากๆ
ดิสนีย์
ชอบวิธีการที่มันตีความไอสัตว์ในตำนานของมันนะอันนี้ก็คือกระทงก็แปลกดี ของต่างดูเป็นภาพที่ไปถ่ายคนจริง ๆ ในงานวันลอยกระทงจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ต่างก็เป็นคนเดียวที่ใช้ Stable Diffusion เลยนะ เออ ตอนแรกพี่เดาว่าคนจะใช้โปรแกรมเนี้ยเยอะ ไปมาๆเออกลายเป็น Bing หมดเลย ของสาก็สวย ตัวผู้หญิงก็ดูเป็นอนาคตมากๆนะ ดูไม่ได้เป็นแบบ
ไซบอร์ก
เออ ดูเป็นไซบอร์กอ่ะ ดูไม่ใช่แบบผิวคนหน้าแบบคน อันนี้ก็เหมือนเป็นภาพถ่ายคนจริง ๆ เลย รายละเอียดมันแบบเวอร์มากอ่ะ
เหมือนงานที่อีสานอ่ะ
อืม เวอร์มากอะคือมันก็ง่ายตรงนี้ว่าต่อไปนี้เราหา
รู้สึกไหม
ref ภาพอะไรเราก็แค่พิมพ์แล้วมัน generate ก็ไปใช้ภาพได้เลยเนาะ พวก mood board mood and tone ต่างบอกมาแบบหน้าตาดีเลยอะ background ก็สมจริงนะ อันเนี้ย อันนี้ก็ชอบ อืม อันนี้ก็เป็นดูเป็น Cinematic จริงๆนะอืมมองจากโต้ที่มันเป็นช่างภาพอ่ะจริงๆถ้าโต้ลงไปถ่ายเองจริงๆเนี่ยคือมันยากมากแล้วไม่รู้จะเป็นไปได้ป่ะนะกับการถ่ายภาพได้อย่างเงี้ย อืมเรื่องอยู่กลางแม่น้ำมีกระทงที่แบบมันถูกวางไว้แบบอย่างดียากมากที่จะไปถ่ายแล้วได้ภาพอย่างนี้จริงๆนี่ก็เหมือนภาพจริงๆเลยเหมือนกันนะ อืม
อีผู้หญิงคนนี้เหมือนคนจริงอ่ะ
เออคือขนาดซูมอะซูมแล้วก็ยังรู้สึกว่าเหมือนคนจริงๆอ่ะแต่ว่ากระทงมันคืออะไรอันนี้คือตรงนี้คือผิดโจทย์ไปมากมันดูเป็นโคมไฟซะมากกว่าอันนี้ผู้สาวมากกับไฟ อันนี้ก็ชอบนะ ชอบตรงที่ว่ามัน ชอบ concept ของของฟิลที่ฟิลมันมันมาบอกว่าอยากให้ทำมาเป็นคือตอนแรกก็ดูเป็นภาพที่โอเคนะสวยประมาณนึงแต่พอบอก concept ว่าอยากอยากได้เป็นโปสเตอร์เออมันมันก็ดูเป็นโปสเตอร์จริงๆนะภาพของเหมียวก็ก็ชอบมากนะ พอฟังแล้วก็รู้ว่าแบบ เราเรา prompt ไปไม่กี่อย่างเนี่ยมันทำได้ขนาดนี้เลยอย่างเงี้ย mood and tone อย่างเงี้ยโดยเฉพาะที่เหมียวบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้บอกกำหนดโทนไปมันก็มาเป็นขาวน้ำเงินซึ่งมันสวยมากเลย พระจันทร์เต็มดวงก็ไม่ใช่สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็สวยดีแต่กระทงมันดูเป็นโกรธไปหน่อย
แต่อันนี้มือเนียนเลยนะปกติมันจะเป็นข้อเสีย
เออใช่ใช่
ไม่ได้เขียนว่าพิการ
ก็พิการไม่ได้
ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้พิมพ์
ไม่ได้พิมพ์
อ๋อ คนอื่นพิมพ์ ของออยของออยก็ดูแตกต่างแตกแตกต่างจากทุกคนเลยคือคือหนึ่งด้วยความที่ใช้ Freepik อะไรเงี้ย Freepik คือเราก็รู้มาตลอดว่าไม่เอาไว้โหลดรูปฟรีเนาะก็ไม่คิดว่ามันจะ generate ได้อะไรเงี้ยอืมแล้วก็ชอบไอเดียของออยที่อยากให้มีจระเข้อะไรเงือกอยู่กับจระเข้นึกออกวะของตั้มก็คือจริงๆมันเป็นภาพที่ พี่อยากจะให้ชนะเลิศในวันนี้ไปเลยนะอืมเพราะดูตั้งแต่ตอนที่ส่งมาโดยที่แบบยังไม่ได้
ปรับคอนเซ็ปต์
ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรออกมา present อ่ะก็ก็ตัดสินที่ภาพนี้เลยนะก็รู้สึกว่าอืมภาพนี้มันมันสมบูรณ์ในหลายอย่างอะไรเงี้ย มันมีความประยุกต์ระหว่างความเป็นไทย กับความล้ำสมัย ความรวยความจนอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันแล้วแต่คนจะเล่าตีความจริงๆนะชอบตรงนี้จริงๆแต่พอ
ๆแต่พอมัน
present ออฟุก ไอ้ยัง
จริง
เออ
นั่นชอบสุดเลยนะจริงๆที่สุดตัวชอบจริง
เออก็เลยรู้สึกว่าชอบภาพนี้สุดก็เลยอยากจะให้ตั้มก็ไปดูเลยยินดีด้วยเก่งมากเย้ ชอบชอบชอบอ่าให้มอบให้กับตั้มครับไปหลังบ้านได้เย้
อ่าก็
เก่งมาก
ถือว่าเป็นเกียรติกับพี่ตั้มพี่ตั้มพูดถึงที่นี่ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับกับช่องของเราครับ ออฟฟิศติดเออ
โอ้โห
เอาละ
รักไหมนะเรีย
รอบอีกรอบอีกครับขอฝากนะครับกับรายการของเราเลย
โอ้ย
ขอฝากด้วยนะครับกับ
ไอ้เหี้ย
รักพี่เยอะ
โอเคหนึ่งสองสามอ่าครับผมขอฝากด้วยนะครับกับรายการใหม่ของเรารักไหมนะเลขา เอ ไอ กับช่อง ที เอช เค สตูดิโอ นะครับขอบคุณครับ
เรือกดซับนะบาย